ก็มีเรื่องเล่าที่เร้นลับ น่าสนใจดีแล้วเอาหมอลำขนาดนี้มาแสดง อ่าเพราะฉะนั้นก็เชิญท่านผู้ชมนะ
ไปสัมผัสประสบการณ์ความสยองขวัญในวงหมอลำและร่วมค้นหาความจริงที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังความเชื่อในภาพยนตร์เรื่องนี้
อืม อืม
คายอ้อลบหลู่ศรัทธาอาถรรพ์
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเพชรแสงตะวัน Jo2 นะคะพี่น้อง มาลำดับเรื่องเล่าของภาพยนตร์เรื่องคายอ้อ ว่านางมาถึงตรงนี้ใช้เวลาประมาณเท่าใด นับตั้งแต่มือแรกนะคะ จนมาฮอดมือนี้ เป็นเวลาแรมปีนะคะ แล้วเรื่องเล่าราวนี้นะคะพี่น้อง จนถึงกับได้ สำหรับรายการนะต้องบอกว่าสำหรับรายการของสรยุทธ์นะคะช่วงเช้านะคะเพิ่นเองก็ได้ทำ รายการนะคะตรงนี้ถือว่าทางช่องดังก็ให้สื่อช่องดังก็ถือว่าให้ความสำคัญเนาะพี่น้อง เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับ ภาพยนตร์เรื่องคายอ้อปล่อยออกไปวันที่สิบเจ็ดกรกฎาคมนะคะ แต่ท่านสรยุทธ์เอามาวันที่สิบเก้านะคะเพิ่นปล่อยออกอากาศวันที่สิบเก้าถือว่าเป็นเวลาที่เหมาะสมนะคะ นั่นหมายก็ว่าเรื่องราวของสื่อดังก็ให้ความสนใจและตอนนี้บอกเลยว่า แต่ละภาคส่วน บอกว่าให้ความสนใจกับภาพยนตร์เรื่องคายอ้อทุกหัวละแห่งนะคะ ก็มารับเริ่มต้นตั้งแต่ ย้อนไปอีกปีหนึ่งนะคะพี่น้อง ที่บอสโจเพิ่นได้ตัดสินใจสร้างภาพยนตร์เรื่องคายอ้อ และก็ถือว่าเป็นเรื่องเล่าที่จะก้าวไปแบบมั่นคงเพราะว่าเพิ่นเปลี่ยนผู้กำกับ จากผู้กำกับตอนแรกก็คือเท เทบอสโจนะคะพี่น้องเทภาพยนตร์เรื่องคายอ้อไป จนในที่สุดก็คือได้รับการตอบรับจาก นะคะคุณ พี่ใหม่ภวัตนะคะพี่น้องต้องบอกว่าใหม่ภวัตนี่เป็นไผ นะคะใหม่ภวัตก็คือเพิ่นเองเป็น ผู้ที่เคย สร้างละครนะที่มีชื่อเสียงยาวมาจนถึงซุมื้อนี้เด้พี่น้องยังติดอันดับอยู่เลยนะคะนั่นก็คือละครดังในช่วงนั้นก็คือบุพเพสันนิวาสโอ้ยพี่น้องเอ้ย ให้บอกว่าบ่ได้เบิ่งกินข้าวบ่แซ่บนอนบ่หลับต้องเบิ่งซะก่อนนะนั่งเฝ้าหน้าจอทีวีเลยเด้ตะกี้นะ นี่คือผลงานชิ้นสำคัญเลยของ คุณใหม่ภวัตนะคะพี่น้องก็เฮ็ดให้เฮาได้ประจักษ์ เพราะว่าสู่ผู้สู่คนได้ประจักษ์ต่อผลงานของผู้กำกับคนนี้ และวันนี้เพิ่นรับ มาเป็นผู้กำกับบทนะ ภาพยนตร์เรื่องคายอ้อ ก็ถือว่าเป็นเรื่องเล่าที่หนึ่งเพิ่นมีความตั้งใจอยู่ว่าเพิ่นอยากเฮ็ดหนังอีสานเพราะว่าเพิ่นเป็นคนภาคกลางเนาะพี่น้อง แล้วเพิ่นก็สมหวังดังตั้งใจ เอออยากเฮ็ดก็ได้เฮ็ดแล้วบาดนี้นะคะพี่น้องประกอบกับมีผู้เขียนบท นั่นก็คือเป็นนักแสดงสมทบหญิงยอดเยี่ยมเลยพี่น้อง นั่นก็คือคุณเอี้ยงเสาวนีนะจากภาพยนตร์เรื่องร่างทรง เพิ่นเป็นผู้เขียนบทที่บอกเลยว่าให้ใกล้ไล่ไปบอสโจเว้าเต็มปากให้ใกล้ไล่ไปแค่บทเดียวเล่าแตกออกไปเกือบ เป็นสิบสิบนะคะพี่น้องถือว่าเป็นการได้บทแยกย่อยออกไปเยอะแยะมากมายสุดยอดนะคะพี่น้อง จนได้มาถึงภาพยนตร์เรื่องคายอ้อแบบเต็มรูปแบบ แบบออกมาสู่สาธารณชนแบบ สมบูรณ์นะคะเข้าไปเบิ่งแล้วก็คือกระชับเข้าใจง่าย อ่าบ่ว่าจะเป็นไทยหรือต่างประเทศสามารถเข้าใจได้เพราะว่าเพิ่นสิมีซับไทยพร้อมพี่น้อง เอ่ออ่าหนังนะคะหรือว่า อ่าพระเอกนางเอกบทตัวละครนะคะพี่น้องได้เว้าถึง อันใดก็สร้างเป็นภาษาอีสาน แต่เพิ่นจะมีซับไทย ที่เขียนกำกับไปซับภาษาอังกฤษพร้อมให้บอกว่าออกต่างประเทศก็เบิ่งได้พี่น้อง บอกว่าสุดยอดนะคะสำหรับตรงนี้ต้องบอกว่าสามารถเบิ่งได้สุขุสุคน แล้วเข้าใจง่ายกระชับ รวดเร็วในเวลาหนึ่งชั่วโมงครึ่งนะคะสุดยอดอีหลีนะคะแล้วบัดนี้เพิ่นก็บอกว่าขอบคุณผู้ที่ เอ่อได้มาจองเอิ้นว่าจองล่วงหน้าเหมารอบเหมาโรงซึ่งก็ถือว่าเป็นผลดีนะคะในการปล่อยเหมารอบนะคะพี่น้องว่าแต่แต่ว่าอยู่เขตพื้นที่ใดของไผ นะคะเพิ่นก็จะประกาศให้นะคะพี่น้องสามารถไปรับชมฟรีได้โอ้ย ให้บอกว่า แฟนๆหรือว่า เอฟ ซี ก็พากันฮู้พอฮู้ปุ๊บก็ไปเลยเนาะแม่นบ่ล่ะพี่น้อง มื้อใดเพิ่นฟรีมื้อใดจังใดแบบใดมีบัตรแจกหน้าโรงก็คือเกิดจากผู้ที่เพิ่นมาจองเหมารอบไป แล้วเป็นภาพยนตร์เรื่องแรกเรื่องเดียว ที่มีการเหมารอบล่วงหน้าพี่น้องให้บอกว่าเมเจอร์ก็ตะลึงคือกันนะคะ แล้วตอนนี้ทั้งเมเจอร์และ เอส เอฟ นะคะพี่น้องมีการเพิ่มรอบ เพิ่มคักเพิ่มแน่พี่น้อง เออบางโรงเพิ่มไปฮอดสิบกว่าโลสิบกว่ารอบเลยทีเดียว นะคะส่วนมือที่แอดเวนไปได้สิบรอบ พี่น้อง แปดโรงสลับกันใช้นะพี่น้องสิบรอบเลยทีเดียวนะคะได้ยินมาอีกหลายหมองหลายทีนะคะพี่น้องเพิ่มไปเป็นสิบกว่าเลยสิบสองสิบห้าแล้วแต่นะคะสุดยอดนะคะนี่คือเรื่องเล่าที่เกิดขึ้นแล้วในเมืองไทยตอนนี้ รออยู่อย่างเดียวพี่น้องนะ รอว่าเบิ่งว่ายอดจะทะลุตรงใดนะ ถ้าสมมติว่าทะลุไปที่แปดสิบล้านนะคะพี่น้องตอนนี้ผ่านแล้วคือห้าสิบล้าน ถ้าไปฮอดแปดสิบล้านนะคะพี่น้องบอสโจบอกว่ามีภาคสองแน่นอนนะคะพี่น้อง ไอ้บอกว่ารอติดตามรับชมเลยนะคะ แล้วตอนนี้ก็กำลังขยับพุ่งทะยานไป นะคะผ่านห้าสิบล้านแล้วนะคะตอนนี้เนาะแต่ถ้าฮอดพันล้าน พันล้านนี่ต้องเง่าไปฮอดต่างประเทศพุ่นละพี่น้องคิดว่าตอนนี้ก็มีการติดต่อซื้อแล้วนะคะ บอสโจเพิ่นก็บ่ได้บอกหรอกว่าประเทศใดแต่ว่ามีทางต่างประเทศติดต่อซื้อมา ให้บอกว่าถ้าได้ฮอดพันล้านนะคะพี่น้องออกสู่สาธารณชนแน่นอนห้าสิบล้านคะแนนนะคะสุดยอดอีหลีนี่คือความตั้งใจของบอสโจนะคะพี่น้อง และเป็นที่น่าประทับใจว่าว่าจะเป็นอินฟลูเอนเซอร์ดาราภาพยนตร์นะคะพ่อคู่แม่คู่ในวงการหมอลำโอ้ยพากันหอบลูกจูงหลานนะคะพี่น้องให้บอกว่าบอกต่อลูกหลานลูกหลานพาพ่อพาแม่เขามาลูกหลานพาคุณย่าคุณยายเขามาพี่น้องสุดๆอีหลี แล้วก็แม้แต่ดาราดังเอาง่ายๆว่าต้นแบบนะคะพี่น้องผู้ที่ให้ อ่าเอิ้นว่าหยังให้วลีวลีเด็ดสำหรับคายอ้อที่แรกๆเลยก็คือครูสลา ครูสลาเพิ่นก็ได้เข้ามาเบิ่งคือกันพี่น้องเพิ่นมาเบิ่งบ่ทันรอบสื่อมวลชน นะคะเพิ่นให้วลีว่าบ่เห็นบ่แม่นบ่มี บ่เชื่อก็อย่าขวมอย่าก่ายพี่น้องครูสลาก็มาเบิ่งแล้วพี่น้อง ตามมาด้วยเออเห็นอยู่ไวๆมือว่านมือก่อนนี่นะคะพี่น้องนั่นก็คือน้องต่ายอรทัยนะคะพี่น้อง ผู้หญิงหัวใจอีสานสิอีหลาน้อยได้เอามานำร้องนะคะเอิ่นว่ามาเฮ็ดเป็นเพลงโชว์นะคะพี่น้องของฤดูกาลที่แล้วต่ายอรทัยก็มาพี่น้องบอกว่าดารานี่ไล่บ่หวัดไหวเด้อพี่น้องเด้อต้องขอประทานที่บ่ได้เว้าถึงนะคะนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วในเมืองไทยขอให้ยาวๆไปแปดสิบล้านในเร็ววันจะได้เห็นภาคสองเนาะพี่น้องเนาะขอบคุณสุผู้สุคนเด้อที่เขามารับชมอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับทางช่องนะคะพี่น้องขอบคุณสุผู้สุคนจ้า
ค่ะ อีหล่าก็ขอฝากช่องเพชรแสงตะวัน เอ พี เจ แหน่เด้อจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์และเป็นกำลังใจให้คุณแม่แหน่เด้อจ้า
แฟนๆติดตามช่องเพชรแสงตะวัน ค่ะ เอ บี ซี เอ บี จี โอ้ เอ บี จี ครับฝากกดติดตามด้วยนะครับ